โอมถึงปั๊บยัง
ยัง
แป๊บนะ กูจะก๊อปยังไงวะ
งบนะพี่
ปั๊บเลยวะ
ก๊อปลิงก์ stream ฮะ
Facebook เหรอ
เออเดี๋ยวลง Facebook แป๊บนึงทำไมนะเป้เอ้ยทำไมนะติง
หันไปดู คนล่าสุดเป็นมิสยูนิเวิร์สไทย
จริงเหรอ
เออ
เออเขาก็
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า
หืม
ไม่ต้องผอมแต่ firm ดูสุขภาพดี
อืม
ครับว่าไง
โอ้ดูดิ
โอเค
อืมก็โอเคนะ
หน้าสวยอ่ะ
ได้
เอาไปก็พร้อมไปรูดแล้วเพื่อน
โอ้ดูดิ
อืมก็โอเคนะ
หน้าสวยอ่ะ
เอาไปก็พร้อมไปรูดแล้วเพื่อน
อืมก็โอเคนะ
เนี่ยพี่ พี่บับ ที่รัก
หืม
เนี่ย
อืมเขาก็ firm นะ
เขา firm
อืม
เขาเป็นคนร่างใหญ่
ส่งให้ละไม่รู้น่าจะ work อยู่ไหม โอเค stream มันไม่ต้องใช้นี่ใช่ไหม โอเคโอม ฮัลโหล
ยัง
ส่งให้ในนั้นอะชัดไหม
เออปั๊บ
ฮะ
แผนเรานี่คือให้กูไป standby ที่มึงก่อนแล้วค่อยตุ๋ยมันหรือว่า ให้กูไปตุ๋ยมันแล้วมึงจะยิงอีกตัวหนึ่ง
ให้ปั๊บยิงเปิดดิ
แผนกูคือที่กูคิดนะ
คือมึงฆ่า sniper ได้กูจะวิ่งวิ่งเข้าหมู่บ้าน
คือ กูคิดว่า ต้องถามมึงไหวไหมอะมึงขึ้นไปเจอ Barrett แล้วอีกคนหนึ่งกูไม่รู้อยู่ไหนอะ
เออนั่นแหละคือถ้ามึงฆ่าไอ้ตัว sniper ที่สูงมาทางบ้านได้อะกูจะวิ่งเข้าหมู่บ้าน พอมันยิงมึงแล้วมันจะหันไปทางมึงมันจะแบงทางมึงแล้วกูมีโอกาสวิ่งไปหมู่บ้าน แล้วกูก็จะไปรูดแม่งให้หมดเลย
กระตุกอยู่ดีว่ะ กูปิดละ
กูพร้อมแล้วนะ
อืม